ลังๆ กันเนอะ เอามืออีก เอากำครับ เอามีมะกรูดใส่มะนาวนะครับ รอมะเขือส้มสุกก่อนนะครับ หม้อใหญ่เลย สวัสดีครับ สวัสดียามดึกนะครับเด้อ ครับ <laughs> นี่อยากกิ๋นข้าวกั๋นแล้วนะครับ แป้นมาใส่เบ็ดกั๋นนะครับ เมนูหาง่ายต๋ามต้งไร่ต้งนานะครับ มาแหมแล้วนะครับ อันนี้ผักบุ้ง <laughs> นี่จะแก๋งผักบุ้งใส่ปลาหลิมนะครับ ปลาหลิมกับปลาเยี่ยน <laughs> จะเปิ้งก็หา เว้ย น้อง หัวป๋านี่ฮะ เอาใส่ขว้างเด้อ โห อย่างเดียวนะ อ๋อ ไอ้ก้อนบอกเอาขว้าง อะไรขว้าง เลยนะ เป๋นหยังเด็กใหม่ <laughs> ก่อยเยียะไปนะครับ วันนี้เฮาใจ๊สูตรพริกแห้งนะครับ เน้อ FC แม่ออนว่าเนี่ย เนี่ย สูตรนี้ลำนะครับ ก็เลยมาเอาลองมาเยียะผ่อนะครับ เตรียมใส่น้ำพริกนะครับ เกลือป่นครับ ตอนนี้ก็ประมาณเตี้ยงครับ พริกแห้งครับ หอมขาว ขมิ้นนะครับเนาะ มีกะปิ น้ำปลาร้า ใส่ตวยครับ นี่ไว้อุ้ย โอ้ ป๋า ห้ามนะ ห้ามนะ ใส่นะ อย่าเด้อ อย่าเด้อ <laughs> อย่าลืมนะครับ จะไคร้ ใส่ป๋าคือจะไคร้เนี่ย มันตุ๊บใส่หม้อตวยนะครับ กะปิครับ อุ้ย อยากกิ๋นข้าวแล้ว <laughs> ปิสักหน่อยครับ บุ้ง ตำครับ พริกแก๋งลงไปครับ อุ้ย เอายกครกมาให้ผม น้ำล้างครกให้หน่อย เอาแซ่บๆ เลยนี่ สูตรพริกแห้ง อ่ะ เทใส่ มะนาวคลุกคลิกนะครับ อ่ะ ล้าง ลงล่วงก็ได้ สีหน้าแดงเป็นลึงเผ็ด จะไคร้ครับ ได้ รสดีนิดหน่อย เอาน้ำเดือดป๋าใส่ครับ ปลามันต้องเน้น ใส่ปลาเย็นไปด้วย รอสักครู่ ปลาใกล้สุกนะครับ ใส่ผักบุ้ง น้ำปลาร้า เมนูง่ายๆ จากค่ำคืน ผักบุ้ง
ยกมา
แช่น้ำเกลือเรียบร้อย ไม่ต้องห่วง
น้ำล้างถ้วย
ปากเออนะ ไว้ล้างจ้อน หลองเม็ด โอ้ย เกลือส้มมา หน้าวันตานะครับ ถ้ามีโอกาส อ่ะ ใส่เลย เชิญนะครับ มากิ๋นข้าวด้วยกั๋น ยามค่ำคืนนี้ ในบรรยากาศสุดๆ อะ วันนี้ข้าวบ้านโล่มือก้าอุ้ย <laughs> ข้าวเหนียวอุ้ยโล่มือ <laughs> มันจะปุ๋ยลังๆ กั๋นเถอะ เข้ามืออีก อ่ะ เรากำครับ มีมะกรูดใส่มะนาวนะครับ รอมะเขือส้มสุกก่อนนะครับ เว้ย น้ำปลาร้าน้อง บุ้งให้หน่อย แข็งอยู่ ว้า โอ้ มีอย่างโน้นเดี๋ยวนี้เห็นแล้วเนาะ กิ๋นข้าวด้วยกั๋นนี่นะครับ เดี๋ยวมากิ๋นข้าวด้วยกั๋นครับ ยามดึกนะครับ ผงนัวครับ นิดหน่อย เอาละ ผักกะหวาน ปลากะหวาน อุ้ย หนาวน้องเลย เก็ดเลยครับ นี่เฮีย อ้าว บีบมะนาวใส่ อุ้ย
ล้ำน้ำก็หลายเนาะ
<laughs> อุ้ย เปื้อปาดมันเฮาจ่างกันเน้อ นี่นะ หนาวครับ
มัดแน่นๆ นะอุ้ย
โอ้ สุดยอด จางน้ำป๋า เติมน้ำป๋า หม้อใหญ่เลยวันนี้นะครับ อยากกิ๋นข้าว ที่ป๋าสดๆ เหมือนกั๋นครับ ผักบุ้งก่ำลัง ผักบุ้งก็สดนะครับ เก็บมาใหม่ นี่นะครับ อุ้ย เทใส่หม้อน้อง กิ๋นข้าว มาจ้วยกั๋น หื้อกำลังใจ๋อุ้ยนะครับ นี่ดีสุดยอดละนะครับ อ่ะ นี่ลงหม้อใหญ่เลย อ้า สุดจับพอดีหมดแล้ว
ลง ลง
อ๋อ แกงผักบุ้งยามค่ำคืน มา กินข้าวด้วยกันครับ มา ออกมืดๆ หน่อย ได้บรรยากาศ อันนี้ต้องไปเจ้าตี้เจ้าแดนให้ก่อนเนาะ น้องสีเนาะ เข้าแล้ว อุ้ย เข้าไหนใส่แหม น้ำปลา จาง
ใส่มา
ใส่เนาะ
ใส่
ใส่ก็
ใส่ตัว
เขาดำๆ หน่อยเนอะ อันนี้ใจพลังงานนัก
โอ้ย มาเยอะ ฮะ วันนี้นะ ใจเบ็ดน้อยที่สุดนะ
เอ๊ะ วันนี้นะ ไหนน้อยที่สุดแล้วกะ
สองรอบ
แม่น แม่นว่ะ
ติ๊กเตี้ยปุ่นนะ ตี 2 ตี 3
เรา
แม่นครับ
ตี 2 ตี 3
ลูกคนนี้อยู่ได้แล้ว รับอย่างเดียว
เอาเลยกินข้าว
เตียง
เอาข้าวก่อน
ตี 1 ตี 1 ครับ จะรับ
แกงผักบุ้งครับ ยามค่ำคืน
เยอะแยะ
น้ำปลาทำไมอีก น้ำกิน จับอะไรกันนี่ มันใจมักเก็มฮะ มันจางแล้วเนาะ ยังว่านะ ผักบุ้งมันเด็ด
ๆ โอ้ย เนาะ สุดยอด
ยาวเลยเนาะ
เดี๋ยวถ้ามันยาวอยู่ขึ้นอยู่ปลายไม้กิน ถ้าผักบุ้งมันยาวน่ะ นี่อยู่ขึ้นอยู่ปลายไม้นะ
ยาวแล้วเหรอ
ยาว
ไกลไปหน่อยเนาะ เป็นหยัง ในบรรยากาศทำอย่างนะครับ มาอีมาใส่เบ็ดแล้วก็ทำกับข้าวกินกัน ผักบุ้งก็หวาน
หวาน
ปลาก็หวาน ปลาไหม้ ปลาสด
เอาแบบนี้ละ
หืม
เอา
คุยให้หมอ
จะได้อุ้ย
FC มันแนะนำอยู่ ซื้อกองข้าวเดี๋ยวก่อน ซื้อกระติกข้าวมาใส่ก่อน
เข้าสักดีอ่ะ
เอา มันจะได้เนี่ยอุ้ยนะ พอแล้ว
เข้าเต็มเนี่ยเลย มันเจ้ากิ๋นแต่เหนียวอยู่ตอนเตี้ยง
มันจะอ้างนะ
อ๋อ เพราะมันมีน้ำมาเนี่ย
ไปต้มกะ
ใช่ เปิ้นเอา เปิ้นบ่หยุดไว้ไง น้ำเจื้อมันน่ะ
น้ำแจ้น้ำมาเนี่ยนะ
ใช่ หยุดไว้สักหน้อยก่ะ มันจะได้อยู่
หมอ
มันเป๋นน้ำใหม่ เริ่มเป๋นอย่างนี้
ใส่
อันนี้บอกไปหยุดไว้เว้ย
มันเกินนะ
สมมุติว่าเฮาแจ้ไว้คืนนะ เฮาเอาน้ำมาไว้
เปิ้นหอกวางไว้เนาะ
เออ เปิงกะ นี่พอนี้ นี่กับนี่มันจะเหมือนกั๋นเหรอ เข้าลุงก็เข้ามาอ่ะ อยู่คุยหลังๆ อะ
เขาตังอีสานเปิ้นเนี่ย เปิ้นจะอุ่นทุกมื้อ แล้วก็เปิ้นเลย มันเลยก๋ำลังดีไง เนี่ยเขา ถ้าแม่เจ้านี่เขาอุ่นใส่กระติกไว้ มันก็อุ่นตลอดเหมือนกั๋นนะ
เดี๋ยวนี้มันจะใส่กระติก ออกแข็งๆ วะเนี่ย เข้าหูเนี่ย
นี่ยังมันติดมือ มันผุยไปได้
ผุย ผุย
แบบข้าวเหนียวจะเหนียวนะ มันจะติดมือแบบ
เพราะมันมีน้ำ เพราะมันมีน้ำเจื้อนะ นี่นะ
น้ำเจื้อนั่นนะ
ใช่ น้ำของมันเนี่ย น้ำที่เขาค้างคืนนั่นแหละ เปิ้นเอาน้ำเจื้อมันออกกว้างนะ เราเอาไว้สักหน่อยก่อน จะไปจะอั้นเด้อ
มันลำไปมันย่างเลย แก๋งใส่พริกแห้ง
ลองดู
หาดู
คนกิ๋นป๋า เปิ้นมีแต่น้ำเนี่ย เทน้ำมาความดีนี่ ไปเนี่ย ผมหาอย่างนั้นแล้ว
น้ำนักเราไปแหละ
ป๋าอยู่ในปื้นมาเลย อุ้ย ดู ไปหันหนึ่งผมแหละ
เขาหน้าออก อุ้ย
เนาะ
น้ำแข็งออกพ่อง
ออกเลย
น้ำข้าวไปหน่อย
เออ ขึ้นมาละ ไปนี่นี่
เอ้ย เฮ้ย
แก้วอุ้ย
ไปถ้วยกะ
แต่นี่
มันน่ามันไล่เด้อ ถ้วยหาตี้ไหนได้อะ
ก็อุตส่าห์เอาจ้อนออกมาแล้วอะ เราลบอยู่อะ เท นั่นละ
ดึกๆ มาไหนมันตันไหนเอาเข้าจุ่มหั้นกะเมาเดี๋ยวเนาะ นี่ครับ เก็บเองครับ เป็นเลยครับ โอ้ พอเถอะครับ ล้ำมันล้ำ เข้าหุยอย่างเก่า เดี๋ยวต้องแก้ไข สุดยอดเมนูแล้วนะครับ มาสว่าหากิ๋นอย่างอี้นะครับ เฮากิ๋นเพื่ออยู่นะครับ บ่ได้อยู่เพื่อกิ๋นนะครับ ได้เมื่ออี้ก็เลิศหรูแล้ว โอ้ ลุง อัน ใจ๋อย่างนั้น หางป๋าเหลือหั้นหน่อย เสียดาย <laughs> เดี๋ยวก็ซ้ำ อุ้ยก็ก๋างเต็นท์ละ
หวานนะเนาะ ป๋า
โอ้ ครับ หวาน หวาน ผักบุ้งก็หวาน เก็บใหม่ๆ สดๆ นะครับ นี่นะครับ ค่ำคืนนี้นะครับ เฮาก็บรรยากาศมาฝากนะครับ ตอนนี้ก็ตี 1 ปลายละนะครับ เดี๋ยวคงจะพักผ่อนกันครับ โอเคนะครับ ขอบคุณแฟนคลับนะครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับ ขอบคุณลุงศรีเด้อนะครับ ขอบคุณแม่อุ๋ยด้วย ขอบคุณแฟนคลับนะครับ ที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจชีวิตคนนอกกับทีมงานนะครับ เดี๋ยวเตื้อหน้าเตื้อไหนเฮาจะไปป่าตางใดแหมก็คอยติดตามแล้วกันนะครับ จะใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้กับช่องชีวิตคนบ้านนอก แหมช่องคือช่องชีวิตคนบ้านนอก FC ด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าเฮาปะกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม และสวัสดีครับ